สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพามารีวิวปั๊มสูบน้ำของพี่ปฏิวัตินะครับก่อนส่งมอบนะครับ ก็เช็ค test ก่อนนะครับตัวนี้ก็แจ๋วเลยออก3ทางเลยพี่น้อง โอ้โหออก1ออก2ออก3นะครับอันนี้ออก6หุ่นนู่นนะ ออกใหญ่นะนี่ใหญ่นะ นี่ก๊อกมีวาล์วอ่ะเลือกใช้เอานะพี่ทางเข้าเป็น6หุ่นนะครับ เดี๋ยว test ก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะพ่นใส่พี่นะ พร้อมโซโล่ มาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้ปิดด้ามพ่นไว้นะเปิดครับโอ้โหแรงเลยพี่น้อง แรงเลยครับ พี่โหดไอถือนี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ โอ้ ดันนะดันมือเลยนะ เงียบๆนะเซตนี้ก็ไม่แพงนะครับนี่ไปนู่นเลย ไปนู่นเลยเงียบๆหูสบายหู ไม่ดังไม่หนวกหูก็คือคุณแม่ใช้คุณแม่กับภรรยาใช้ แรงไหม สู้มือเลยเหรอ นี่ง่ายครับเสียบปลั๊กเอา เป็นมอเตอร์3แรง บวกชุดแท่นแล้วก็ ปั๊มญี่ปุ่นนะครับ โอ้เสียงมันดังดีไหม ถ้าใส่ด้ามมาเท่นนี่ไม่ล่อไปกองดินนู่นนะ แรงดีนะ โอเคครับน่าจะถูกใจนะพี่นะ รอคอยนิดนึงก็คือไอ้นี่มันมานี่มาทีแรกนี่เคลอะเลย ก็ต้องมาล้างทำความสะอาดใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรใหม่หมด สั่งมอเตอร์สั่งสายพานเข้ามาใส่ให้ใหม่ เผื่อใครสนใจสั่งทำนะครับ เซตนี้ก็เริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาทแต่เป็นปั๊มจีนนะ แต่ถ้าเป็นปั๊มญี่ปุ่นอันนี้ก็ประมาณหมื่นนิดๆหมื่นนิดๆนะครับนี่ได้ขนาดนี้เลยพี่น้อง ก็คือมอเตอร์ก็เลือกเกรดดีๆให้ เวลา มันไม่ต้องแบบกระตุกเครื่องอะฮะ เผื่อใครชอบเครื่องยนต์ก็เล่นเครื่องยนต์ใครชอบไฟฟ้าก็เล่นไฟฟ้านะพี่น้องนะสวัสดีครับ